<laughs> สนุกสนุก เออไว้คราวหน้าไปอีกนะเออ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  คืนนี้กูไม่ค่อยอยากไปอ่ะอย่าเพิ่งไปกันนะนะ
เอาซะงั้น ไหนบอกว่าจะไปด้วยกันไง ทำไมทำแบบนี้วะ
พอดีกูเพิ่งนึกได้อ่ะว่ากูต้องเคลียร์งานต่อ งั้นแค่นี้ก่อนนะไว้โทรกลับ
ไม่คิดเลยว่าจะเจอเธอที่เนี่ย หลายปีที่ผ่านมาเธอคิดถึงฉันบ้างไหม
คิดถึง
ฉันกับผู้ชายคนนั้นเลิกกันแล้วนะ ผู้ชายคนนั้นน่ะนิสัยไม่ดีเลย เรากลับมาคืนดีกันนะ
เธอเมื่อกี้ฉันไปตลาดมาเห็นผลไม้ที่เธอชอบกินเขาลดราคาด้วยนะฉันเลยซื้อมาฝากอ่ะ เธอเป็นไรอ่ะทำไมไม่ยิ้มเลย
เราเลิกกันเถอะ ฉันเบื่อที่จะใช้ชีวิตแบบนี้กับเธอแล้ว
เธอฉันขอโทษเธออย่าทิ้งฉันไปนะฉันพร้อมจะแก้ไขเพื่อเธอ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเบื่อที่จะใช้ชีวิตแบบนี้กับเธอแล้วอะตอนเนี้ยฉันเจอคนที่สามารถดูแลฉันได้แล้ว
เธอ คิม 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 คิมคิมอย่าทิ้งฉันไปนะฉันขอละ คิมอย่าทิ้งฉันไปเลย ฉันสัญญาว่าฉันจะทำให้ชีวิตเธอดีกว่านี้คิมคิม คิม เธอเป็นไงบ้าง
ฉันจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของฉัน นี่เราก็เลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ ยังจะอะไรอีก
ก็ฉันคิดถึงเธอไงคิม
เก็บคำคิดถึงของเธอไว้เถอะ เราสองคนมันไม่คู่ควรกัน ตอนเนี้ยฉันเจอคนที่สามารถให้ฉันได้ทุกอย่างแล้ว ฉันขอร้องเถอะนะ ต่อไปอ่ะเราอย่าเจอกันอีกเลย
คิมฉันขอโทษ ให้โอกาสฉันสักรอบนะฉันสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อเธอนะคิม
เฮ้ย มึงมาทำอะไรแฟนกูวะ อ๋อ นี่ว่าใครที่แท้ก็ไอ้อ้วนนี่เองที่แฟนกูเคยเล่าให้กูฟังบ่อยๆอ่ะ ไปเถอะที่รักขึ้นรถกันเถอะอย่าไปสนใจอ้วนนี้เลย
ฉันใกล้เข้างานแล้ว ขอตัวก่อนนะ
อยู่ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วได้ไหม
นี่เธอยังไม่เข้าใจความหมายที่ฉันพูดเหรอ ฉันบอกว่าฉันไม่ทำอาชีพเก็บของเก่าแล้วแล้ว